Con los terroristas.
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพลศิริพระรุ่งเรืองนะครับ มาจากสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เพื่องานสถาปัตยกรรม เป็นตัวแทนกลุ่ม IT 550 นะครับ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายทำเบื้องหลังการทำอีบุ๊กนะครับ เชิญตามผมมาได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกภายในกลุ่มของผมนะครับ คนแรกครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสิทธินนท์เทพสันทัดครับ
ครับนี่ครับผมนายWUTTICHAI KAMJHON ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณชานนท์มติศิลปินครับ
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำอีบุ๊กนะครับ
ชื่อเรื่อง
ในชื่อเรื่องภัยน่ากลัวจาก social network ครับ
ก็นะครับขั้นตอนแรกเลยเราก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จาก ชื่อเรื่องภัยน่ากลัวจากโซเชียลนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้ว เราก็นำข้อมูลมาใส่ Word เพื่อที่จะนำไปทำในอีบุ๊กนะครับ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลของ ภัยน่ากลัวจากโซเชียลที่ได้จากอินเทอร์เน็ตครับ ก็เราจะนำข้อมูลไปใส่ในอีบุ๊กต่อไป
อ่ะและอันนี้ก็เริ่มขั้นตอนครับขั้นแรกเราก็ต้องทำหน้าปกก่อนครับ ก็คือหน้าปกที่พวกเราทำก็คือเราทำแบบนี้ครับเราเลือกที่เพจ property แล้วเราก็มาเลือกหน้าปกที่ อันนี้นะครับ แล้วเราก็ open เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็ open ครับ แล้วพอเราจะพิมพ์ชื่อของงาน ครับ เราก็มาที่ annotate ครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า ภัยน่ากลัวจากโซเชียลครับ ครับผมเมื่อเราได้ชื่อแล้วเราก็คลิกข้างนอกหนึ่งทีครับ แล้วก็คลิกที่อันนี้แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการครับ นะฮะ แล้วก็ปรับขนาดได้นะครับ ปรับขนาดก็ต้องคลิกอันนี้แล้วก็ double click ครับ แล้วก็ครอบมัน นี่ฮะขนาดจะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับปึ๊บ บางครั้งมันอาจจะใหญ่เกินกรอบที่มันได้มานะครับมันก็ใหญ่เกินนะฮะ พอเราได้แล้วกดอันนี้ครับ แล้วพอเมื่อเราทำหน้าปกเสร็จใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นหน้าของสารบัญครับ มันจะขึ้นให้เราเป็นหน้า แล้วต่อไปเราก็ทำสันของ อีบุ๊กครับ ก็คือมาที่ Option ครับ แล้วก็มาที่ Book Binder ครับ แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้จะเป็นสันแบบต่างๆ ให้เราเลือกครับ นี่ฮะ สันสีนี้ แล้วพอเราจะนำข้อมูลมาใส่ แล้วก็ไปที่ Word ครับ แล้วก็นำข้อมูลมา โดยการ Copy ฮะ คลิกขวา คัดลอก แล้วก็ แล้วก็มาวางนะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Annotate ครับ เหมือนกันครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Paste ครับ วาง ฮะพอขึ้นแล้วเราก็ต้องลากขึ้นมาครับ เพราะบางครั้งกรอบมันจะ น้อยเกินกับขนาดข้อมูลครับ แล้วก็จัดตำแหน่งได้ครับ ต่อไปก็วิธีใส่รูปนะครับ ก็มาที่ อันนี้ครับ มาที่ Multimedia Object แล้วเราก็เลือก
เดสก์ท็อปมอส
เดสก์ท็อปอยู่ไหนนั่นแหละเพื่อนเลย นี่ครับ
ตอบไปก่อนได้ไหม
นี่ครับเราก็มัลติมีเดีย ปุ๊บฮะพอเราได้รูปที่เราต้องการนะครับ เราก็ลากลง ก็จะได้รูปที่เราต้องการแล้วก็ปรับตำแหน่งขยับตำแหน่งหรือปรับขนาดมันได้ครับ แล้วถ้าหน้าเราไม่พอก็คือ insert หน้ากระดาษครับ เราก็ได้หน้ากระดาษเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับ ขั้นตอนการทำก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ถ้างั้นผมก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Con los terroristas.